ตด้ี่พี่มอยู่ใกล้เได้เอามาได้หรออะไรอ่ได้ๆหรอคุยดีใครกเอาันลามาด้วยพี่วีอ่ะครับเอาเอาคุณภยาด้วยอนไ่วสดให้ให้มาช่วยโปรโมทหน่อยโอไมไ ใช่ครับไปเป็นนักแสดงแล้วมามามาค่ะอมามก่อผู้ชายสิเรื่องกนละเล็หลายทีนะก่อเล็ลอดเรืองก่อไปทั้ง13คนแล้วนะดเลยนะในฝัน

เอ้ยบัดี้เอายากขนาดนี้พอแล้วสบายก่อนได้หนึ่อ เรือต <Cornell> ่อคิวดิตรงวัดอีของร้านมะยงมะอร่อยชื่ออะไรนก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิวของร้านมะยงเคยไปยังยังเคยไปแต่เธอจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิวก่อนเพราะไปร้านพี่ชายที่เองได้ได้แล้วมันก็แล้วมันก็ได้ใกล้กับของไม่อยากต่อคิวไปสี่้อยค่ะไม่ต้องไปก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะแล้วยังไปยืนอ่ะมาอยู่ตรางประเทศมาอยู่ต่งประเทศไหมอ่ะ